ร้อนร้อนอย่างนี้อยากใส่บิกินี่เหมือนกัน แต่ก็กลัวที่รักของฉันจะคิดว่ามันมากไป ฉันก็เลยเดินทางสายกลางไม่ใส่สั้นเกินรักษาน้ำใจ แต่ที่รักเธอรู้ไหม โลกเราร้อนเกินไปแล้วมันไม่ดี
สำหรับส้มนะคะก็เป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาทางน้ำมากๆคือตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยจะจ้อมแจมจ้อมแจมอยู่ในน้ำนั่นแหละ พ่อแม่พาไปเที่ยวทะเลมีความสุขมากๆตอนเด็กๆเนี่ยจะว่ายน้ำทีนะอยากว่ายน้ำเป็นแต่พอลงน้ำเลยว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมพ่อจับ โยนลงจากสะพานแล้วก็เลยว่ายเป็นขึ้นมาเลย <laughs> ทันทีด้วยความต้องการเอาตัวรอด แต่พอโตๆมาแล้วมันชักเริ่มติด คือ ถึงขั้นที่แบบว่าถ้าเกิดว่ามีบ้านที่เราสร้างเองเนี่ยเราก็อยากจะสร้างให้มีน้ำล้อมรอบ มันเป็นอะไรที่มีความสุขอะอยู่ใกล้ๆน้ำแล้วมัน รู้สึกรีแลกซ์ นะคะอย่างตอนว่ายน้ำเนี่ยสิ่งที่เราคิดอยู่อย่างเดียวก็คือการหายใจการหายใจการหายใจหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก พอโตมาสักพักมารู้จักกีฬาสกูบ้าไดวิ่งก็ ใช้แท้งลงไปดำน้ำไปลงไปใต้ท้องทะเลไป เห็นสิ่งที่สวยงามมากๆที่เรามองไม่เห็นบนบกอีกสิ่งหนึ่งที่แวบมาในหัวตอนขณะที่ดำน้ำอยู่คือว่า เราอยากจะเก็บรักษาสิ่งที่เราเห็นที่มันสวยงามเนี่ย เอาไว้ให้คนที่ยังไม่เคยได้เห็นได้มีโอกาสเห็นบ้าง เพราะสิ่งเหล่านี้ คือต้นกำเนิดแห่งชีวิต จนมีโอกาสได้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ออสเตรเลียนะคะตอนนั้นก็ทำ research ใหญ่เลยว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศยังไงอะไรยังไงอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปสนุก ก็ ค้นพบว่า เฮ้ยออสเตรเลียนี่เขามีกีฬาประเภทเซิร์ฟนี่นา เพราะว่า พื้นที่ของเขาเนี่ยล้อมรอบด้วยทะเลแล้วก็มีชายหาดเยอะมากคลื่นลมก็ดีอะไรก็ดี เราดู YouTube ใหญ่เลย ว่าคนเล่นเซิร์ฟเนี่ยเขาเล่นกันยังไง เท่อะ ดูแล้วแบบ อยากเล่นเป็นอะ พอไปถึงตรงนั้นเนี่ยอยากจะหาโอกาสไปก็ไม่มีโอกาสได้ไปเพราะว่าเวลาไม่พอนะคะจนต้องกลับมาเมืองไทยก็ยังเสียดายอยู่ทำไมเราไม่มีกีฬาประเภทอื่น อีกล่ะที่สามารถ ทุกคนสามารถสนุกได้ทั่วประเทศ ที่นอกเหนือจากแข่งเรือยาว ขับเรือหางยาว หรือว่าถ้าเป็นกีฬาทางทะเลเนี่ยก็จะมีพวก windsurf kitesurf เรื่องของกีฬาประเภท เรือใบที่ในหลวงของเรา เป็นผู้เรียกได้ว่าทำให้บูมขึ้นมาเลยในประเทศนี้นะคะ คิดไปคิดมาน่าเสียดาย น่าเสียดายถ้าคนไทยไม่ได้สนุก ใน ประเทศของตัวเองที่มีน้ำอยู่ทั่วไปแบบนี้ก็จนมาได้พบคุณเสเนี่ยนะคะคุณเสก็เล่าให้ฟังว่ามันยังมีกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่สามารถทุกคนสามารถสนุกได้ทั่วประเทศก็คือ Stand up paddleboarding
กีฬาทางน้ำเนี่ยโดยเฉพาะกีฬาที่ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เนี่ยนะฮะ มันก็มีหลายประเภท เริ่มต้นจริงๆที่เป็นที่แพร่หลายกันทั่วโลกก็คือกีฬา surfing หรือกระดานโต้คลื่น อันนี้ก็จะใช้กระดานที่เป็นแผ่นมีหัวแหลมๆออกไป แล้วก็ออกไปโต้คลื่นในทะเลนะอันนี้ก็จะมีแบ่งเป็น shortboard longboard หรือมาเลบู อันนี้ก็เป็นที่แพร่หลายมาตั้งแต่จะ ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยก็เกือบ100 ปีแล้ว แล้วก็มีแตกออกไปเป็นกีฬาประเภทที่เรียกว่า bodyboard ซึ่งก็คือกระดานขนาดสั้นสี่เหลี่ยมนะฮะทำจากโฟมออกไปในลักษณะคล้าย surfing แต่จะนอนเล่นแทนที่จะยืนเล่น ก็สามารถเล่นท่ากระโดดตีลังกาได้ อันนี้ก็จะให้ความมันอีกรูปแบบ แล้วก็มีแตกออกไปเป็นที่เรียกว่า skimboarding ก็จะเป็นลักษณะกระดานยาวสักประมาณเมตรกว่าๆเนี่ย คนที่มี skimboard ก็จะวิ่งออกไปในชายหาดแล้วก็หย่อนบอร์ดลงไปบนทรายที่มีน้ำอยู่เบาๆ แล้วก็ แล่นออกไปในทะเลที่มีคลื่นกำลังวิ่งเข้าหา แล้วก็ออกไปซัดคลื่นโต้กลับเข้ามานี่ก็เป็นกีฬาที่ ในตระกูล surfing ที่ไม่เหมือน การเล่นโต้คลื่นทั่วไป คือการโต้คลื่นเนี่ยลักษณะก็คือคุณต้องพายออกไปในทะเล แล้วก็รอจังหวะคลื่นดีๆ แล้วก็ จับคลื่นให้ติดแล้วก็โต้เข้ามา อันนี้เป็นกลุ่มกีฬาที่ใช้พลังของคลื่นอย่างเดียว นอกจากนั้นที่มันแตกแขนงออกไปคือที่ใช้พลังลมเข้ามาช่วยนะฮะที่มี ที่เรียกว่าเติบโตมากที่สุดในโลกก็คือกีฬา windsurf ซึ่งมีมาตั้งแต่ประมาณปี 1960 แล้วก็ เป็นกีฬาเกี่ยวกับเซิร์ฟหรือกีฬาผิวน้ำชนิดแรกที่เข้ามาในเมืองไทยมาตั้งแต่ประมาณ 30 ปีที่แล้วก็เป็นกีฬายอดนิยมในเมืองไทยมาในกลุ่มคนที่มีวิถีชีวิตอยู่ใกล้ทะเล แล้วพอเมื่อสักเกือบ 20 ปีที่แล้วก็มีกีฬาอีกตัวที่เพิ่มขึ้นมาคือ kiteboarding หรือ kite surfing ซึ่งก็จะใช้ว่าว ติดอยู่กับนักเล่นเซิร์ฟแล้วก็มีกระดานนะครับ สามารถใช้พลังลมซึ่ง ว่าวเนี่ยก็จะกินพลังลมแล้วก็เป็นการเล่นเหมือนเรือใบ
You could follow logic or contest it all. The work solution makes the common house a home.
ก็สรุปว่า ในการเล่นเซิร์ฟเนี่ยก็สามารถที่จะใช้พลังคลื่นอย่างเดียวก็ได้หรือทั้งพลังลมและคลื่นนี่อย่าลืมว่า windsurf และ kitesurf เนี่ย ใช้โต้คลื่นได้เหมือนกันคือแทนที่คุณจะต้องว่ายหรือพายทวนน้ำออกไปก็ใช้ พลังลมเนี่ยแหละขับเคลื่อนคุณออกไป ทีนี้ ถ้าเราจะมาดูถึงประวัติของกีฬาเซิร์ฟ คนอาจจะมองว่าเหมือนเพิ่งจะเห็นเข้ามาโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย เพิ่งจะเป็นที่รู้จักหรือได้รับความนิยมมาประมาณใน 10 ปีที่แล้วนี่เอง ในประเทศไทยเนี่ย กีฬาโต้คลื่นหรือ surfing ก็จะเป็นที่รู้จักกัน ในหมู่คนรุ่นใหม่เนี่ยประมาณ 10 ปีที่ผ่านมามีการเล่นอยู่ในชายฝั่งแถว ทะเลอันดามันคือฝั่งภูเก็ตแล้วก็ฝั่งตะวันออกคือหมายความว่าทะเลอ่าวไทยฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยก็จะมีเล่นกันอยู่เยอะแถวที่สมุย แต่จริงๆแล้วกีฬาโต้คลื่นเนี่ยมีมาในโลก เป็นเวลานานมากๆแล้วนานเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกีฬาโต้คลื่นแบบที่เห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย เป็นที่แพร่หลายกันมาตั้งแต่สัก 50-60 ปีที่แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยเล่นกันมาเป็นร้อยปี ถ้าจะพูดจริงๆเนี่ยประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าการกระดานโต้คลื่นเนี่ยเล่นมาประมาณ 250 ปีแล้วโดยที่กัปตันคุกเนี่ยหรือเจมส์คุกที่ล่องไปทั่วโลกเนี่ยเป็นชาวอังกฤษเนี่ยก็ไปพบเห็นชาวฮาวาย ไม่ว่าจะชนชั้น